บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย นิสสัน X-Trail ขับเคลื่อนชีวิตที่แตกต่าง สรรสร้างประสบการณ์เหนือระดับ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี
มวยไชยาที่สอนคนแรกคือคุณครูทองหล่อยาและนะครับ เดิมทีน้องคนหนึ่งที่ไปเรียนกับครูทองเนี่ย มาเจอเรา ได้มาเล่นกับเราถึงเห็นภาพของมวยที่แปลกๆที่ไม่เหมือนที่เราเคยเล่นมาก่อนนะครับซึ่งทำให้เราเห็นว่า อันนี้เป็นของจริงให้พาไปหาครูท่านก็ไปเจอท่านที่หมู่บ้านทับช้างนะ ที่ตรงหมู่บ้านนักกีฬาก็ชื่อครูทองหล่อยาและหรือฉายาทองเชื้อชยา นะครับ
และชีวิตทนายมันเกี่ยวอะไรกันกับชีวิตทุกวันนี้อะครูมวย
จริงๆแล้วมันน่าจะบอกที่มาที่ไปว่าเดิมทีก่อนว่าเราเกิดมาจาก ในจุดนั้นเนี่ยจุดนักเลงจุดนี้ว่าแล้วก็คิดว่าเราได้ตอนเรียนหนังสือเราก็ชอบประวัติศาสตร์เป็นหลัก
อ่า อืมครับผม
ชอบวิธีรบของพระมหากษัตริย์ของเรา
ครับผม
ผมในสวนเจ้าตากสินแล้วมีนักรบก็ มีขุนศึกทั้งหลายพระยาวิชาดาบหักเนี่ยแล้วก็นายขนมต้ม
ครับ
พวกนี้ทำให้รู้สึกว่า
อืม
วิชาที่เลยพี่ๆน้องๆสอนเราสมัย เรามันแทงนะฮะ
อยากจะรู้
วัยรุ่นอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่คือมันมีความรู้สึกว่ามันลุ่มลึกกว่าที่เรามีตรงนั้น
อืม
ที่พี่ๆเรามีตรงนั้น
อ่า
ที่ไปต่อยไปตีชาวบ้านเข้ามานะเราบอกเฮ้ยมันมีของดีกว่าออกรบจริง
ครับ อืม
แล้วรู้สึกว่าเราอินตรงนั้นมากชอบประทับใจมาก
ครับ
ก็ฝันมาตลอด
ครับผม
สุดท้ายเราก็ไม่เจอก็ยังเรียนแบบเดิม
เรียนไปเรื่อย
ก็มีเรื่องมีราวบ้างระหว่างเรียนหนังสือก็มีบ้างนะครับก็จนเข้ารามนี่แหละก็หาตามหาชมรมกระบี่กระบอง
ๆครับผม อ๋อครูแปงเริ่มจากกระบี่กระบองก่อน
เพราะมวยไม่มีแล้ว ใช่ครับใช่ใช่
กระบี่กระบองก็คืออย่างที่เราเป็นนักศึกษามี กระบี่ไม้สองอันแล้วก็ฟันกันไปอย่างนั้น
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยฮะ
เรามาหากระบี่ที่ต่อสู้จริงคือกระบี่กระบองที่เป็นนักที่ดาบจริงๆฟันกันนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เข้าชมรมต่อสู้ป้องกันตัวที่รามคำแหง
ครับผม
ชมรมนี้ก็จะมีทั้งมวยไทย ดาบสากลนะกระบี่กระบองเงี้ยแล้วก็มีมวยสากลด้วย
อืม ครับ
นะครับทั้งหมดนี่มียูโด เราก็เลือกเราก็ไปเรียกมวยไทยก่อนตอนนั้นไม่เจอกระบี่กระบองไม่มีใครสอนเลยไปเรียกมวยไทย
อ่า ครับ
เรียนมวยไทยมันปีกว่าๆได้ขึ้นเวทีนิดหน่อย
อ่าครับผม
ก็รู้สึกไม่ใช่
ไม่ใช่เราละ
จนกระทั่งเราไปเจอกระบี่กระบองนี่แหละหาละเจอพอดีนะครับเราก็ประมาณปี2เราก็เรียนไป
อืม
ก็ชอบฮะมีทั้งฟันดาบมีทั้งพองมีง้าวครบนะเล่นไป
ครับ
จนจบมีสั้น เราเริ่มสอนน้อง พอเริ่มสอนน้อง วันนั้นมีการพอพักสอนก็มีการลงนวมลงไรเล่นกับพี่ๆที่เป็นมวยจีนบ้างเป็นมวย
อืม
ยูโดบ้างมวยไทยบ้างนะก็มีน้องคนหนึ่งเขาก็
ครับ
มาจดมวยกับเราเขาก็ย่
ครับ
อแบบไปคล้ายกระบี่กระบอง
หมายถึงท่ามวยเนี่ย
ถ้ามวยมันแปลกไง
ไม่เหม
ไม่เหืมือนเวที
อนอย่างที่เราเคยเห็นมา
ถ้ามวยเวทีจะจดอีกแบบถ้ามวยมันจดให้มันเหมือนกระบี่กระบองแล้วย่อต่ำๆบอกถามว่ามวยอะไร
อืมอืม
บอกเป็นมวยคาดเชือกชายามเฮ้ยมีด้วยเหรอ
เออ
นั่นแหละมันที่เราหามาแต่เด็กไง
โอ้โหคือสิ่งที่อยากจะหา
โป๊ะเลยไม่ใช่เลยไปเจอเฮ้ยตรงไหนครูอยู่ไหนครูอะไรชื่ออะไร
ตัดสินใจเลย
บอกพาไปหน่อยนึงเขาก็พาไปหาครูว่าครูทองหล่อยาและอยู่บ้านทับช้างที่ตรงหมู่นักกีฬาแหลมทอง
อ๋อหมู่บ้านนักกีฬา
เราก็ไปหาท่าน ถูกต้อง
นั่นก็คือครูมวยชัยยา
ครูมวยชายา คนแรกที่เราเจอ
ที่คนแรกที่สอนครูแปลง
ถูกต้องถูกต้อง ก็หาสิ่งที่ใฝ่ฝันมา พอไปเจอแล้วเราก็เรียนเพราะบ้าเรียนเพราะรักเรียน
ครับ อืม
ครูบอกลูกศิษย์ท่านพันกว่าคนเนาะพอเรียนไปมาเฮ้ยแปลงมาได้มากกว่าเพื่อนเลย
อืม
เราก็เลยฝากหวังให้เราเรียนให้มากขึ้น
ครับ
ทีนี้พอเรียนไปมาเราก็มาขออนุญาตท่านมาสอนในชมรมกระบี่กระบองในรามที่เราเคย
อ่า
เรียนอยู่เอามาให้น้องๆว่ากันเถอะเผยแพร่
เราอยากจะสืบทอดเผยแพร่ให้
ใช่ ท่านก็เลยสอนวิธีโบราณให้มากขึ้น
ครับ
ก็มาเริ่มสอนเริ่มสอนเริ่มสอนเริ่มมา
ครับผมแล้วมีการฝากฝังไว้ไหม
เนี่ยพอสอนเริ่มมาก็เชิญท่านเข้ามาด้วย
อ๋อครับผม
ขยายมาพอสอนเริ่มมาทีนี้ก็เกิดรู้จักกันมากขึ้น
ครับ
สุดท้ายเราก็เรียนไปสอนไปช่วยท่านสอนตลอดเวลา พอหลังจากนั้นเมื่อก่อนท่านสิ้นประมาณปี39เนี่ยมีคนไปถามว่าถ้าครูไม่อยู่ใครจะสอนต่อล่ะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาบอกต่อๆกันมาว่าให้ไปต่อจากพี่แปลงเขา
อ๋อ
ตอนครูท่านเสียรู้สึกเสียคุณค่าเสียบุคลากรเสีย ความรู้ไปมหาศาลเลย แล้วถ้าเราไม่ทำต่อเนี่ยใครจะทำต่อนะพอได้ทำต่อแล้วมันก็รู้สึกว่าเราได้แบกภาระอย่างใหญ่เลยว่าเป็นสมบัติชาติชิ้นนี้เราทิ้งไม่ได้ มันมีคุณค่ามหาศาลต่อคนไทยและต่อมนุษยชาติทั่วโลกเลยซ้ำเพราะมันสอนกายสอนจิตสอนเป็นคนดี สอนการปกป้องตัวเอง ระหว่างนั้นเราจบแล้วเราว่าความแล้ว
ครับ
เราก็เรียนแพทย์แผนไทยของพ่ออยู่ซึ่งกำลังจะเป็นหมอเหมือนกันพ่อก็ฝากไว้
อืม อืม
สุดท้ายเมื่อคนมาหาเรามากขึ้น เราก็ต้องเอาละจุดธูปต่อหน้าพระเลย
ครับ
ว่าสุดท้ายเนี่ยใครมาตรงไหนมากกว่าตรงไหนเจริญกว่าให้ไปตรงนั้นก่อน
อืม
ก็บอกทั้งสองฝ่ายว่ายังไงสุดท้ายก็
ครับ
หลังจากนั้นมาก็คนก็มาหาเรื่องมวยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอาละ
อ่า
มันเบรกเรื่องหมอแพทย์แผนไทยไว้ก่อนกำลังเรียนอยู่
ครับ
ว่าความยังว่าอยู่เหมือนกันแต่เริ่มน้อยลงแล้ว
ครับ
เพราะว่าความตลอดชีพอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอเริ่มมวยมากขึ้นมากขึ้นเราก็ต้องสอนมวยมากขึ้น จากสอนฟรีสอนฟรีตลอดจนบอกว่าอย่างนั้นถ้าไม่ว่าความ
ครับ
ครูจะสอนฟรีได้อย่างไรลูกศิษย์ปรึกษากันให้ครูมีเวลาให้เรามากขึ้นไม่งั้นเธอมาบางทีครูไปเรียนไปว่าความกลับมาก็นู่นแหละ
ใช่ อืม อืม อืม
มืดค่ำ
อืม
ติดงานเลี้ยงมั่งแล้วมาเตรียมคดีต่อมั่งเราก็เขาไม่ได้ฝึกกัน
อืม
บอกถ้าครูบอกวิธีครูเป็นยังไงบอกครูชอบมวย ครูอยากให้วิชาของโบราณอันนี้ยังดำรงคงอยู่กับคนไทยเพราะมีคุณค่ามากเมื่อเจอนะฮะก็คือว่าถ้าทำได้สามารถทำได้พอเลี้ยงองค์กรได้เลี้ยงครอบครัวเนี่ยเราจะทำ
อืม ครับ ครับ ครับผม
มากขึ้น
ครับผม
นะฮะก็เลย ก็มีปรึกษากันว่าโอเคงั้นเรามาทำวิธีนี้ว่าใครพอมีกำลังก็ช่วยให้ครูอยู่ได้ดีกว่านั่นคือเป็นความคิดของลูกศิษย์
ครับ อืม
ส่วนคนไม่มีเงินก็ยังเรียนฟรีเหมือนเดิมไป ใช้ปกครองเหมือนเดิมไป
<laughs> ครับผม
นโยบายเดิม
ก็เรียกว่าจากความกตัญญูที่ครูเนี่ยฝากไว้ให้ครูแปลง
ใช่
ก็หันเหชีวิตตัวเอง
ก็ได้เปลี่ยนตรงนั้นมา
ก็ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองเลยนะ
เพราะว่าขึ้นกลายว่าทนายก็ไม่รับแล้ว
ไม่รับงานละ
มันพออยู่ได้พอก็ไปเกษียณพออยู่ได้เราไม่เที่ยวไม่ดูดบุหรี่ไม่กินเหล้าอยู่แล้วนี่
ครับ
มันพออยู่ได้
จากวันนั้นที่ครูทองเนี่ยฝากไว้ว่า ให้ครูแปลงเนี่ยเป็นผู้สืบทอดไป จนถึงวันนี้ครูแปลงใช้ชีวิตไปกี่ปีกับมวยไชยา
ถ้าเริ่มสอนกับท่านมาตั้งแต่ปี26เต็มตัวเลยนะ
ครับ
รวมแล้วถึงวันนี้28 ปีได้นะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ช่วยท่านถอนตลอดเมื่อก่อนว่าครูทองไปไหนต้องเจอพี่แปงที่นั่นเขาเรียกลูกชายท่านเลยไปด้วยกันจนบอกเรียกลูกเลยอะลูกชายเลยนั่นคือเราช่วยท่านสอนตลอด
อ่า ครับผม อืม
ท่านก็ไปแล้วก็ท่านไม่ต้องท่านก็เหนื่อยก็พักเราก็สอน
ครับผม
ก็ทำมาตลอดเวลา คือความภูมิใจตอนแรกเราไม่รู้หรอกนะครับแต่เมื่อเราไปเรียนแล้วรู้สึกว่าวิชานี้มีคุณค่ามหาศาลเลย ที่ถ้าไม่ทำต่อก็จะหมดไป ก็ตอนนั้นเยาวชนไทยคนไทยสนใจแต่มวยต่างชาติดูหนังดูจอมยุทธหนังจีนเต็มหมดเลย มีนักเรียนวิชาต่างชาติเต็มเลย พอเราชอบวิชาต่อสู้ทำไมไม่ทุ่มเทสติปัญญาเราร่างกายเราเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยทำไมให้กับคนไทยมวยไทย พอเราฝึกไปฝึกไปท่านก็ฝากฝังให้เราทำต่อเนี่ยนะครับมันก็เริ่มภูมิใจมากขึ้นวิชานี้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันเนี่ย20-30 ปีเนี่ยที่ทำมาเนี่ย รู้สึกว่าคนรู้จักมวยไชยาทั่วโลกแล้วนะครับแล้วก็ทำให้รู้ว่า เริ่มเดินทาง ถึงจุดหมายปลายทางมากขึ้นถึงจะก่อนหน้าจะลำบากยากเข็นก็ตามนะครับแต่เมื่อเรามุ่งมั่นที่จะทำตรงนี้เราคิดว่า เส้นวิชามันถูกต้องแล้วด้วยเนี่ยเรามีกำลังใจนะครับ
ร้านอร่อยเมนูฮิตกับนิสสัน ร้านอร่อยเมนูฮิตกับนิสสันครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงจะพาท่านผู้ชมครับไปรู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งครับเป็นร้านที่ทำสปาเกตตี้ homemade อร่อยแล้วก็สุดฮิตด้วยครับอยู่แถวแถวซอยสหการประมูลจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับเราสตาร์ทรถไปตามหาความอร่อยกันเลยดีกว่าครับ การเดินทางมาที่ร้านคาเฟ่เปียโนนี่นะครับหากว่าท่านผู้ชมเดินทางมาทางถนนเอกมัยรามอินทราหรือเลียบทางด่วนนี่นะครับเลี้ยวซ้ายไปประมาณสัก600 เมตรครับขวามือจะเห็นซอยสหการประมูลครับเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยสหการประมูลนะครับประมาณสัก800 เมตรครับร้านคาเฟ่เปียโนจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ และตอนนี้ครับเฮียซงก็มาถึงร้านคาเฟ่เปียโนครับร้านแห่งนี้ครับนิสสันก็บอกว่ามีอยู่2เมนูที่เป็นเมนูฮิตสุดอร่อยที่เขาบอกว่าต้องไปชิมให้ได้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันว่า2เมนูที่นิสสันก็บอกว่าสุดอร่อยและสุดฮิตจะเป็นเมนูอะไรกันครับ และนี่คือ2เมนูสุดฮิตของร้านคาเฟ่เปียโนครับเมนูแรกครับสปาเกตตี้ซอสหมูนะครับขอบอกเลยว่าดูจากหน้าตาที่อยู่ด้านหน้าผมนี้น่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งครับดูจากตัวน้ำซอสสปาเกตตี้ซึ่งเจ้าของเขาบรรจงเคี่ยวมาหลายชั่วโมงเลยนะครับมาราดลงบนเส้นสปาเกตตี้โอ้โหดูจาก ผมดูจากตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมันนั่งต่อหน้าผมนี่นะครับรับรองว่าจะต้องหิวไปแบบเดียวผมเลยแหละครับอ้าวไปรู้จักกับอีกหนึ่งเมนูสุดฮิตของเขาครับนั่นก็คือคาโบนาร่าครับเช่นเดียวกันครับคาโบนาร่าของร้านนี้เขาบอกว่าเขาใช้ชีสแบบพิเศษแล้วก็เป็นสูตรที่เรียกว่า homemade ที่เขาทำกันเองในบ้านนะครับที่สำคัญถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะรับประทานสปาเกตตี้ที่เป็น homemade นะครับขอบอกว่าต้องแวะมาที่ร้านแห่งนี้ครับคาเฟ่เปียโนครับ รู้จักสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรามาชิม2เมนูสุดฮิตของเขาเลยดีกว่าครับเริ่มต้นจากเมนูนี้เลยสปาเกตตี้ซอสหมูนะครับท่านผู้ชมครับขอบอกว่าโอ้โหเข้มข้นมากดูด้วยสายตานี่นะครับแต่เจ้าเส้นนี่นะครับดูสิครับว่าเป็นเส้นที่ลวกได้ดีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นเส้นที่ลวกแล้วขาดลุ่ยเลยนะที่สำคัญดูสิครับว่าการลวกที่ดีเส้นสปาเกตตี้จะยืดยาวอย่างนี้มากเลยว่าแล้วขอชิมเลยดีกว่า เส้นนุ่มมากเลย อีกหนึ่งเมนูครับคาโบนาร่าครับร้านนี้ขายดีซะเหลือเกินดูเส้นของเขานะครับ ท่านผู้ชมครับดูผมชิมเรียบร้อยแล้วนะครับอยากทานใช่ไหมครับท่านผู้ชมต้องสตาร์ทรถของท่านออกมาที่ร้านคาเฟ่เปียโนทันทีเลยนะครับเพราะว่าที่ร้านแห่งนี้ครับนอกจากจะมีของอร่อยแล้วนะครับที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือคุณภาพแล้วก็ราคาของเขาถ้าหากว่าเมนู2เมนูนี้นะครับไปทานตามโรงแรมเนี่ยจานหนึ่งอาจจะสัก280 บาทครับแต่ที่นี่ขายเพียงจานละ95 บาทเท่านั้นแหละครับและนี่แหละครับคือร้านอร่อยเมนูฮิตที่นิสสันเขาจัดให้